ครับทุกๆการเดินทางตั้งแต่ 6-7 เดือนที่เรา เดินทางมาเนาะจนทุกคนเห็นแต่ผมไม่มีสมาธิในการจะมา พูดนะ
ฮะ
ไม่มีสมาธิไม่ได้ยินเสียงนะ
เกิดอะไรอ่ะทุกคน มาเหรอ ใครมา ถ้ามาพิธีกรต้องรู้สิ
พี่ ผมเป็นเจ้าของงานเนี้ยผมยังไม่รู้เลย
เออ
งานเนี้ย
คุณเห็นเหรอ ไม่มี ไม่มีจริงครับ
เขาบอกว่าไม่มี
ไม่มีอะไร บอกว่าไม่ว่าง ไม่ว่างไปงานอื่นต้องว่างมางานนี้ไง
ไม่ว่างไปงานอื่น
เออไม่ว่างมางานนี้ดิ
บอกน้องสิบอกน้องพี่
โอ้โห เอ้ยอย่าบอกว่าไม่ว่างเลยพี่
ก็ไม่ว่างไง
จริงเหรอ เราจะว่างมางานนี้
เออมางานน้องโอ้
โอ้สุดยอดพี่
ย พี่จะไม่มาได้ไง
อ๋อ เซอร์ไพรส์แล้วเซอร์ไพรส์อีก โอ้นึกว่าไม่ทำงานแล้ว
ขอบคุณมากเสื้อ
อันไหนเขาบอกว่าไม่
อาใช่ไหม เสื้อ มายินดีกับน้อง
โอ้ยเอา
โอ้ยขอบคุณพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยินดีด้วยจ้ะ เก่งมากเก่งมาก กำลังใจเยอะมากวันนี้ก็ ทำได้แล้ว เก่งมากเก่งมาก
ขอบคุณพี่
พี่เองคนเยอะแต่ว่าแอบดูอยู่หลังเวที
จริงเหรอพี่มาตั้งแต่ตอนแรกเลยเหรอ
ก็มาตั้งแต่ขึ้นกี่โมงนะ
บ่ายสาม
บ่ายสามก็มาตั้งแต่บ่ายสามอ่ะ
ได้พี่ขอบคุณครับขอบคุณมากพี่ เสื้อสวยมากเลยพี่
นี่มาซื้อฝากเขาเนี่ยเมื่อกี้
เฮ้ยทำไมไม่บอกเดี๋ยวผมให้
ไม่พี่หมายถึงตัวข้างนอกอ่ะ
อ๋อตัว โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณที่มาพี่ขอบคุณที่มา
เอาตรงนะ
ฮะ
เหมือนผมจะไม่เกี่ยวแล้วล่ะตอนนี้
ลงไปดิก็ลงไป
เนี่ยกำลังจะลงแล้ว
ลาเลยลาเลย
ซึ่งตรงนี้เป็นช่วงสุดท้ายของผมแล้วได้เลยอ่ะ เอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะปลีกตัวไปเลยละกัน เดี๋ยวส่งเวทีนี้เลย
อาจจะไปแล้วเหรอ
เป็นช่วงสุดท้ายของผมเลย
รักมันแล้วกลับบ้าน
ครับ บอกทุกคนก่อนเลยนะฮะว่าวันนี้ถ้าตั้มวราวุธทำอะไรผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ทุกอย่างที่เกิดขึ้นและทำไปนะฮะเพื่อความสุขของทุกคนจริงๆนะครับผมอะไรอาจจะทำและคิดน้อยไปขออภัยไว้ณที่นี้นะฮะยินดีรับและนำไปปรับปรุงนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอเสียงดังๆให้พี่ตั้มหน่อยครับเร็ว
เชิญเหล่าเรนเจอร์มีความสุขกับเรนเจอร์เกมต่อเลยครับ
ครับ อ่ะพี่ฟิล์มมาขอเสียงดังๆให้พี่ฟิล์มหน่อยเร็ว สุดยอดสุดยอดสุดยอดเลย
คิดไม่ออกเหมือนกัน ยังแล้ว นอกจาก
ครับพี่
ที่จะมาเป็นเซอร์ไพรส์ของในงานนี้แล้วนะครับ
ครับ
ก็ จริงๆมีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์นะครับ ที่เชื่อว่าเป็นคนสำคัญ ของแจมเหมือนกันนะครับ เป็นเซอร์ไพรส์จาก แจมเรนเจอร์ครับ
เฮ้ย พี่คิดอย่างนี้เหรอ?